การเงินของราศีมีนแบบเน้นๆในปี 2569 นะครับมาดูการโคจรของดาวการเงินนั่นคือดาวพระอังคารเป็นแกนหลัก keyword ในปีนี้เงินจะวิ่งตามพลังงานของชาวราศีมีนขยับเมื่อไหร่เงินมาเมื่อนั้นเพราะอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของมีนปีนี้เงินโยกตลอดแต่สร้างโอกาสแบบก้าวกระโดดหลายจังหวะ ในช่วงตั้งแต่มกราคมเลยในวันที่ 15 มกราจนถึง 23 กุมภาพันธ์ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมังกร อยู่เรือนที่ 11 โชคลาภสังคมบริวาร สิ่งที่เกินคาดคิดและได้ตำแหน่งมหาอุด เงินก้อนใหญ่เข้ารวบรวมเงินก้อนใหญ่ได้ในช่วงสั้นๆนี้ บางท่านเนี่ยช่วงต้นปีเงินจะมาเพราะคนเด่นที่สุดรายได้มาจากเพื่อนการเชื่อมต่อใครทำโซเชียลมีเดียมีมุมดีๆคนในวงการลูกค้าเก่าคนรู้จักคุณเพิ่มโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับผู้อื่นจะให้ผลตอบแทนดีมีรายได้แบบไม่คาดคิดเช่นเงินก้อนโบนัสโชคลาภเล็กๆการตลาดออนไลน์ดึงเงินง่ายมากในช่วง 15 มกราคมจนถึง 23 กุมภาพันธ์คำเตือนระวังการคาดหวังเพื่อนหรือบริวารเกินจริงต้องมีแผนสำรอง ในช่วงเวลานี้นะครับ 23 กุมภาพันธ์จนถึง 2 เมษายนดาวอังคารเข้าสู่ราศีกุม เป็นภพที่ 12 ช่วงนี้เงินไหลออก เงินรายจ่ายเยอะ เพราะอังคารไปอยู่ภพที่ 12 เนี่ยไปร่วมกับดาวราหูด้วย ระวังถูกโกงเงินการใช้จ่ายต่างๆช่วงนี้ต้องรอบคอบแต่ถ้าทายในมิติดีนะ ทำเงินเงียบๆได้ดี เงินไหลเข้าจากงานที่ต้องใช้สมาธิงานเดี่ยวงานปิดงานที่ไม่ค่อยเปิดหน้ารายได้จากออนไลน์ต่างประเทศจิตวิญญาณและการรักษาดีมีเกณฑ์ได้เงินคืนจากสิ่งที่เคยเสียไปได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบแปลกๆมีเงินแปลกๆเข้ามาคำเตือนระวังค่าใช้จ่ายไม่รู้ตัว นะครับเกิดขึ้นเช่นค่าเดินทางค่ารักษาให้จัดการบัญชีดีๆค่ารายจ่ายแปลกใหม่ อย่าไว้ใจคนที่เชื่อใจบางทีมายืมแล้วไม่ได้คืนอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ ในช่วง 2 เมษายนจนถึง 12 พฤษภาคมดาวอังคารเข้าทับดวงที่ราศีมีนดาวเงินทับดวงชะตาช่วงนี้เงินก็พีคได้ในรอบแรกอย่างในรอบที่ 2 คือรอบแรกก็คือช่วง 15 มกราคมจนถึงประมาณ 23 กุมภาพันธ์ช่วงนี้เงินก้อนใหญ่บางคนได้จิบจับเงิน 6-7 หลักเลยนะช่วงนี้บางคนเกิดโชคลาภใหญ่บางคนเกิดแหล่งรายได้ใหม่แต่ไอ้ช่วง 2 เมษายนจนถึง 12 พฤษภาคมเงินทับดวงความสามารถส่วนตัวนำเงินเข้านะครับหาเงินเก่งมากเงินหมุนคล่องมีไฟทำงานนะงานใหม่รายได้ใหม่หรือการปิดงานง่ายๆช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่จะมีแรงในการหาเงินมากขึ้น คืออังคารทับตรงนี้เราร่วมพระเสาร์ด้วยระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะ ของแข็งของแหลมทิ่มตามร่างกายด้วย นะ อันนี้ใช้จ่ายเงินมันอาจจะต้องเสียเยอะเหมือนเดิมนะฮะเป็นช่วงที่เงินมาจากตัวเรา 100% ระวังอุบัติเหตุผ่าเจาะของแข็งของแหลมทิ่มตามด้วยช่วงนี้ช่วง 2 เมษายนถึง 12 พฤษภาคมในอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้การปะทะการทะเลาะวิวาท ต่างๆหรือมีเรื่องเสียเงินเยอะเกิดขึ้นได้ ใครเป็นฟรีแลนซ์ ทำงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์เป็นร้านค้าเป็นนักพยากรณ์นักสร้างคอนเทนต์ช่วงนี้ก็มีโอกาสรายได้พุ่งได้ด้วย ใครที่ ใจร้อนเนี่ย ขับรถขับลาอย่าประมาทช่วงนี้ความใจร้อนเรื่องเงินก็จะสูงด้วยระวังซื้อไวใช้ไว วันที่12พฤษภาถึง21มิถุนาดาวอังคารเข้าสู่ราศีเมษได้เรือนที่2ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเป็นไฮไลท์เลยในเรื่องเงินเงินทองทอง นะฮะนอกคือเป็นช่วงที่สุดๆเลย ใครที่รอเงินจากต่างประเทศจะได้ใครที่รอใช้เงินในการศึกษาได้ใครที่มีรายได้จากต่างประเทศมีมุมดีมากใครรอเงินก้อนโตช่วงนี้ก็มีลุ้นอีกช่วงหนึ่งเป็นช่วงที่ดาวการเงินแข็งแกร่งอังคารโดดเด่นเงินมาแรงดันรายได้สูงเป็นพิเศษปิดการขายง่ายเงินเข้ามากออกมากได้เงินก้อนยอดใหญ่รายได้จากงานใหม่หรือโปรเจกต์ที่เริ่มไว้ตั้งแต่ต้นปี รายได้สูงรายจ่ายสูงด้วยต้องวางระบบเงินไม่งั้นเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา ในช่วง21มิถุนายนถึง4สิงหาเป็นช่วงที่ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเข้าสู่ราศี ดาวอังคารเนี่ยเข้าราศีพฤษภ ได้ตำแหน่งราชาโชคไปเป็นปะด้วยนะช่วงนี้เดือนที่3คือการสื่อสารการเดินทางสัญญาฉะนั้นเงินอาจจะมาจากพวกนี้ ปากการตลาดการเจรจาคอนเทนต์ใครทำคอนเทนต์เชิญคนเรียนทำงานออนไลน์รายได้ดีมากนะครับเซ็นสัญญาใหม่งานใหม่เดินทางแล้วได้เงินงานอบรมการพูดการเขียนสร้างรายได้ดีช่วงนี้บางคนจะมีรายจ่ายสังคมภาษีสังคมเยอะนะเกิดขึ้นได้ด้วยให้ระวังการผิดสัญญาเล็กๆและก็การและความเหนื่อยจากการเดินทางเงินอยู่ในจุดสหัชชะอาจจะมีญาติมีเพื่อนมาขอหยิบยืมเงินหรือได้จ่ายเงินมากับการเดินทางการติดต่อสั้นๆหรือการเข้าสังคม4สิงหาถึงวันที่19กันยาอังคารเข้ามิถุน4สิงหาถึง19กันยาอังคารเข้าเมถุนเนี่ยมันเป็นช่วงเข้าเรือนที่4พอเงินไปอยู่ในจุดเนี้ย มันแปลได้มิติดีว่ามันจะมีเงินหรือรายได้มาจากบ้านที่ดินรีสอร์ทอสังหาหรือเช่าขายลงทุนหรือเหมาะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้บางคนได้เสียเงินแบบการซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยได้เสียเงินไปกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเหมาะกับการปรับปรุงบ้านสร้างเรือนสร้างที่พักหรือเงินเข้าเพราะโครงการเกี่ยวกับครอบครัวมีจังหวะทำเงินจากงานในพื้นที่ของตัวเองในช่วงนี้รายจ่ายเกี่ยวกับบ้านมาแรงมากต้องกันงบให้ดี ในช่วงวันที่19กันยายนถึง10พฤศจิกาอังคารเข้าราศีกรกฎเป็นเรือนที่5เป็นภพปุตตะภพปุตตะเนี่ยมันแปลว่าเด็กลูกหลานบุตรบริวารใครมีลูกหลานที่ยังไม่เติบใหญ่ หรือยังดูแลตัวเองไม่ได้คุณอาจจะมีรายจ่ายกับเขาค่อนข้างเยอะบางคนจะลงทุนนะครับบางท่านเนี่ยนะครับจะมีโชคจากการเสี่ยงนะครับแบบมีข้อมูลการลงทุนทำเงินเช่นหุ้นคริปโตโครงการต่างๆหรือโปรเจกต์ใหม่ๆงาน create งานสร้างสรรค์งานโหราศาสตร์รายได้ดีมีโชคเรื่องลูกหรือโปรเจกต์ใหม่ที่เหมือนลูกอะนะฮะมันอาจจะแปลอย่างนี้ได้ใครที่มีลูกเติบใหญ่ได้เงินจากบุตรในช่วงนี้นะครับ เจ้าโปรเจกต์มันเวลามีเงินมันจะร้อนเงินอยากเอาเงินไปลงทุนมากๆคำเตือนระวังตื่นเต้นมากเกินไปและลงทุนเกินตัวเพราะนั้นในวันที่10พฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีอังคารเข้าสู่ราศีสิงห์ อังคารอยู่มุมนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นช่วงที่ หาเงินเพราะงานหนักหรืองานถาโถมรายได้เพิ่มตามงานงานเร่งด่วนงานใหม่งานเสริมเข้ามา ต้องมีความวิริยะอุตสาหะในการหาเงินมากเป็นพิเศษเพราะเงินอยู่ในจุดอริเนี่ยมันแปลว่าอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับภาระการบริการนะหรือใครทำงานบริการการขายงานจัดการเนี่ยรายได้ดีใครที่รอเสียเงินไปกับสุขภาพเนี่ยในช่วงนี้ให้เสียมันแก้เคล็ดไม่ฉะนั้นจะมีคดีความทางการเงินหรือมีรายจ่ายเยอะระวังความเครียดหรือทะเลาะกับใครเรื่องเงินระวังสุขภาพและความเครียดเพราะทำงานหนักมากถ้าเจ็บป่วยจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโรงพยาบาลในช่วงนี้เงินอยู่ในจุดที่6ราศีมีนเนี่ยมันปี69เนี่ยอันเนี้ย ผมเล่าให้ฟังมันเป็นแบบนี้ตามสัญลักษณ์ของดวงดาวเป็นตัวสะท้อนจิตในช่วงนี้คุณจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าเงินมันวิ่งตามพลังงานของคุณจริงๆปี69เนี่ย ช่วงไหนคุณนิ่งช่วงนั้นเงินนิ่งช่วงไหนคุณมีไฟเงินไหลเข้ามาเองช่วงไหนคุณจัดระบบตัวเองได้เงินเข้าก้อนใหญ่ดาวอังคารเป็นดาวการเงินของคุณเดินแรงเดินเยอะและให้โอกาสหลายรอบใหญ่ตลอดปี ตั้งแต่ต้นปีอย่างที่บอกไป แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะใช้พลังดาวให้เต็มที่นิสัยการเงินของคุณรองรับโชคที่กำลังมาไหมถ้ามองในมิติของนักจิตวิทยาระดับโลกที่เขาศึกษาโหราศาสตร์เขาบอกว่าสัญลักษณ์ดาวเป็นตัวอ่านจิตอ่านนิสัย สะท้อนจิต หรือเงินจะเข้ามาแล้วไหลออกหมดเหมือนทุกปีที่ผ่านมานี่คือเหตุผลที่ผมอยากจะชวนคุณเข้าคอร์สนี้เพื่อมอบของขวัญให้กับคุณในปี 2569 และคุณก็ควรเปิดใจให้กับตัวเอง นะในคอร์ส100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมีนเพราะราศีมีนไม่เหมือนใคร คือคอร์สนี้ออกแบบมาเฉพาะพลังงานจริตจุดอ่อนจุดแข็งของราศีมีนจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงศึกษาโหราศาสตร์จากหลายแขนงนะทั้งไทยทั้งจีนทั้งโหราศาสตร์สากลโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์พาราตะ โหราศาสตร์ตะวันออกนะผมเห็นหลายศาสตร์หลายแขนงและจากประสบการณ์ที่ผมดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากนะฮะ นะเพราะคนราศีมีนไม่เหมือนใครคุณใช้ความรู้สึกหาเงินคุณใช้จิตวิญญาณตัดสินใจใช้พลังงานนำโชคและชีวิตคุณขึ้นอยู่กับอารมณ์และสิ่งแวดล้อมมากที่สุดในจักรราศีปีนี้อังคารให้โอกาสคุณ3จุดสำคัญ4จุดด้วยซ้ำแต่ถ้านิสัยเดิมยังเหมือนเดิมเงินจะเข้ามาแล้วหายไปเหมือนทุกปีข้อนี้คุณจะได้กฎแบบเจาะลึกว่ากฎการเงินที่เหมาะกับราศีมีนโดยตรงก็คือผมบอกให้คุณบอกภารกิจไปเลยสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้ดาวการเงินเข้าข้างคุณนิสัยเงินที่ราศีมีนรวยช้านะครับวิธีแก้แบบที่เข้ากับตัวตนของราศีมีนจริงๆใช้พลังของจิตเซนส์และแรงบันดาลใจให้เป็นเงินแทนที่จะปล่อยให้ความรู้สึกพาเงินออกกฎดึงโชคของราศีมีนเพราะมีนเป็นราศีดวงขึ้นดวงลงเร็วที่สุดต้องรู้วิธีเสริมโชคให้กับตัวเองวิธีวางระบบเงินแบบคน introvert สายพลังงานที่ไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแต่ช่วยให้เงินโต กฎการลงทุนของราศีมีนนะมีภารกิจให้ทำลงทุนแบบไหนรุ่งแบบไหนพังมีนเสี่ยงผิดจุดก็จะเจ็บหนักวิธีการรายจ่ายลับนะรายจ่ายไม่รู้ตัวนี่คือราศีมีนเจอบ่อยมากแบบไม่รู้ตัวราศีมีนเป็นคนที่มีดวงการเงินเด่นที่สุดเวลาที่ใจสงบ และดวงตกที่สุดเวลาที่ใจสั่นปี69เงินกำลังหาคุณหลายรอบมาก ตั้งแต่ต้นปีแต่คุณต้องมีระบบมีนิสัยมีโครงสร้างรองรับและรู้รหัสนะเงินของราศีตัวเองไม่งั้นมันจะเข้ามาแล้วหลุดมือเหมือนทุกทีถ้าคุณพร้อมจัดระเบียบพลังงานการเงินตัวเองพร้อมดึงดูดเงินตามดาวอังคารและพร้อมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเงินและความมั่งคั่งของชีวิตคุณนะฮะ จากมีโชคเป็นบางครั้งเป็นมีโชคแบบต่อเนื่องทั้งปีพิมพ์คำว่ามีนมั่งคั่งทักเข้าไปหาแอดมิน นะฮะในคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีมีนแล้วเจอกัน นะฮะอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาอายุ35เธอตกงานไม่มีเงิน เธอเข้าเรียนคอร์สนี้นะครับแล้วเอากฎไปใช้จริงจังไปลงมือปฏิบัตินะฮะเงินก้อนใหญ่ก้อนแรกในชีวิตของเธอเข้ามาทันที2 ล้านแล้วเขาพิมพ์มาบอกว่า ก่อนเรียนหนูรู้สึกติดขัดทุกอย่างงานไม่ไปเงินไม่เข้าชีวิตหมุนวนไม่จบคอร์สนี้ไม่ได้มาให้ความรู้แต่มารื้อโปรแกรมเก่าในหัวของหนูวันที่หนูยอมปล่อยตัวตนเก่าที่กลัวหนูเปลี่ยนทันทีคนใหม่เข้ามางานใหม่เข้ามารายได้ใหม่เข้ามามันเกิดขึ้นจริงและมันเร็วมาก อันนี้คือเป็นประสบการณ์ท่านที่เรียนคอร์สนี้บอกวิธีการให้คุณค้นรหัสเงินของตัวเอง นะครับตามราศีที่คุณเกิดไม่ใช่ว่าเกิดราศีเดียวกันแล้วจะเหมือนกันแต่ละคนจะมีความแตกต่างเพราะฉะนั้นในคอร์สเนี่ย100กฎเนี่ยคุณเรียนครั้งเดียวได้เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตคุ้มมาก นะครับนะเป็นของขวัญปี69ให้กับตัวเองราศีมีนที่เกิดภพแห่งโมกษะผมจะบอกรหัสลับคุณ นะครับ